ฉันมีธุระสำคัญจริงๆ ต้องรีบไปที่ ซี บี ดี ตงไห่เดี๋ยวนี้เลย เล่นต่อไม่ได้แล้ว ฮะ นายก็อยู่ที่ตงไห่เหรอ เป็นคนตงไห่หรือ บังเอิญจัง แค่นี้ก่อนนะ ต้องรีบไปแล้ว เดี๋ยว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 ดิเฮ้ย ฉันก็เติมไปสิบล้านนะ แค่จะหาเบอร์นายเนี่ยมันง่ายจะตาย ฉันโทรหาเจ้าของเซิร์ฟเวอร์แล้วให้เขาหยุดให้บริการไว้ก่อน จัดการงานเสร็จแล้วค่อยมาเล่นต่อกัน ถ้าวันนี้ทำธุระให้นายไม่ได้ ฉันยอมเปลี่ยนไปใช้นามสกุลนายเลย ไหนๆก็อยู่ตรงไห่เหมือนกัน จะมาหาฉันหรือเปล่า หรือให้ฉันไปหา <laughs> ฉันรู้นิสัยนายอยู่แล้ว ถึงได้วางแผนแบบนี้ไง ได้ ตอนนี้แฟนฉันร้อนใจมาก ถ้านายมีวิธีช่วยก็โคตรจะดีเลยเพื่อน ขอบใจมากนะเด็กๆ ไม่มีอะไรแล้ว แยกย้ายกันได้เลย ฉันรออยู่ที่เขตชงเฉิง ตึกน้ำชายิ่งหยวนนะ มังกรนักล่า ที่แท้ก็คุณเถ้าแก่นี่เอง ผู้พิชิตราชาเฉิน คุณชายรองตระกูลเหลย หงฝาอินดัสทรี เหลยเฉิง อายุ สี่สิบสอง ปี ผมชื่ออูเฉิน รู้จักฉันเหรอ คุณชายรองตระกูลเหลย ชื่อเสียงคุณดังเปรี้ยงป้างขนาดนั้น ทำไมจะไม่รู้จัก ชื่อเสียงของฉัน พูดสิ มาจากตระกูลไหน ระวังตัวจังเลยนะ กลัวพี่ชายจะมาฆ่าเหรอ สกุลเหลยหงฟา เป็นหนึ่งในกลุ่มอุตสาหกรรมที่อยู่ในสิบอันดับแรกของประเทศด้าน โอ อี เอ็ม ทรัพย์สินรวมกันเกิน หกหมื่น ล้านละ ประธานกรรมการเหลยเจิงหุย อายุ เจ็ดสิบ ปี อยู่ในสภาวะกึ่งเกษียณ ผู้ดูแลคนปัจจุบันก็คือลูกชายคนโตเหลยโย ทุกตระกูลใหญ่ที่ติดต่อกับเหลยเฉิงเนี่ยก็เป็นเหมือนเกล็ดของเหลยโย เหลยโยเนี่ยคิดจะเอาชีวิตของเหลยเฉินนับครั้งไม่ถ้วน แล้วก็ยังคงเป็นอย่างนั้นเรื่อยมา นายมาจากตระกูลไหนกันแน่ สบายสบายเถ้าแก่เหลย ผมไม่ได้มาจากตระกูลไหนหรอก ไม่ใช่มีพวกเบื้องหลังอย่างที่คุณคิด การที่เราไม่ได้มาเจอกันเนี่ย ก็เป็นพรหมลิขิตจริงๆแหละ <laughs> ตอนนี้ไม่ยอมบอก งั้นเดี๋ยวค่อยๆสืบทีหลัง ถ้าไอ้หมอนี่เนี่ยเป็นคนที่เหลยโยส่งมา เขาก็เด็กเกินไปแล้ว ยังกะส่งกระต่ายเข้ารังเสือเนี่ย มาคุยกันเรื่องแฟนของนายกันเลยดีกว่า ยัดเงินใส่เกมขนาดนั้น ทำไมแค่พรีเซนเตอร์คนเดียวก็จัดการไม่ได้ โดนคนขัดขา คิดไม่ถึงจริงๆว่า พวกเขาจะถึงกับหาคนมาขับรถชนพรีเซนเตอร์ของเรา ผมเนี่ยเครียดมากเลยนะ ก็เลยเติมเงินเข้าเกม ฆ่าคนระบายอารมณ์สินะ วางใจเหอะ ฉันเป็นคนพูดคำไหนคำนั้น เรื่องพรีเซนเตอร์เนี่ย เดี๋ยวฉันหาให้ บริษัทแฟนชื่ออะไร ทำธุรกิจด้านไหน ทำ cosmetic ชื่อบริษัทซิมโฟนีแฟชั่น ฮะ แฟนนายคือหลี่ลั่วปิงเหรอ <laughs> มาจากสกุลหลี่ทำไมพูดตั้งแต่แรกปะโถเอ้ยก็นึกว่าคนของใคร ผมไม่นับว่าเป็นคนสกุลหลี่หรอก คุณน่าจะเคยได้ยินว่าลั่วปิงกับทางบ้านมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดี ลั่วปิง นายเอาเงินสิบล้านที่ฉันให้ไปลงกับเกมเนี่ยนะ ตอนนี้ยังไม่เวลาอธิบาย มาเดิมพันเพิ่มไหมล่ะ ใครแพ้ต้องคุกเข่าขอโทษ อยากโดนต่อยหรือไง นี่นายคุยกับลั่วปิงแบบนี้เหรอ เจ๋งว่ะ กล้าสั่งให้ผู้หญิงอย่างลั่วปิงคุกเข่า เบื้องหลังของเด็กนี่เป็นใคร มีกองทัพอยู่ในบ้านหรือไง อ้อ ก็คู่รักเนี่ยชอบโยโมโหกันแบบนี้แหละ พอดีเราเดิมพันกันไว้ก้อนใหญ่แล้วแหละ มาไอ้น้องดื่มชาก่อน เดิมพันอะไรอ่ะ บอกได้ไหม บริษัทของเธอเนี่ยโดนคนขัดขามาตลอด ผมก็แค่อยากช่วยเธอแต่เธอไม่ยอม ความจริงเนี่ย ผมรู้ว่าเธอต้องการปกป้องผม เถ้าแก่เหลย คุณรู้จักติงลุ่ยหลงไหม เรื่องของพวกเราสองคนใครๆก็รู้ พรีเซนเตอร์ก็โดนติงลุ่ยหลงจัดการมาสินะ เธอกลัวว่าติงลุ่ยหลงเนี่ยจะรู้จักผมและจะจัดการผมไปด้วย ถึงผมจะรู้ว่าเธอหวังดี แต่เถ้าแก่เหลยลองคิดดูสิ ผมก็เป็นลูกผู้ชายนะ รู้ทั้งรู้ว่าติงลุ่ยหลงเนี่ยคิดอะไรกับปิง จะให้ผมหดหัวเป็นเต่าอยู่ในกระดองตลอดไปเหรอ แล้วก็ไม่แยแสสนใจเรื่องพวกนี้นะ แบบนี้เนี่ยผมจะกลายเป็นตัวอะไรอ่ะ ถูกแล้วไอ้น้อง นายพูดถูก ชน เอาชาแทนเหล้านี่แหละ นายถูกใจฉันว่ะ ลูกผู้ชายจะโกหกได้ไง ไอ้ห่าติงลุยหลงมันทุเรศ ว่าต่อเลย พวกเราเดิมพันกัน ผมให้เธอมอบอำนาจในบริษัท เรื่องผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ให้ผมทั้งหมด ถ้าเปิดตัวได้ดีถือว่าผมชนะ แต่ถ้าผิดพลาดแก้ไขไม่ได้เธอชนะ แต่ถ้าผมแพ้ ผมต้องยอมเชื่อฟังเธอทุกอย่าง สั่งให้ผมเงียบผมก็ต้องเงียบ สุดท้ายผมก็กลายเป็นแค่ไอ้แมงดาตัวหนึ่ง อย่างนี้นี่เอง เรื่องแค่นี้เนี่ยฉันช่วยได้นะ แค่พรีเซนเตอร์เอง เดี๋ยวจัดการให้เลย ฮะ Hi baby daddy เธอกลับมาตรงไฮด่วนเลย ทางผู้กำกับเดี๋ยวฉันคุยให้ อืม ด่วนมาก รับงานพรีเซนเตอร์ไว้ให้ เป็นเครื่องสำอาง เรื่องฉีกสัญญาไม่ต้องกลัว ฉันจ่ายเอง ได้ มาจุ๊บที่สิ อืม น่ารักมาก แค่นี้นะ สุดยอด เด็กเฮียเอง เรียบร้อยแล้วเห็นปะ เป็นไปตามแผนทุกอย่าง เล่าเรื่องกว่าที่คิดไว้อีกนะเนี่ย ค่าฉีกสัญญาของเถามันยิ่งไม่ใช่น้อยๆนะ ตอนแรกเนี่ย จะเอาเรื่องของเหลือโยมาแลกเปลี่ยนสักหน่อย แต่เพื่อเพื่อนที่เพิ่งรู้จักอย่างฉัน นายยอมมีปัญหากับติงลุยหลง มีปัญหากับนามสกุลติง ในเมื่อจริงใจต่อฉันขนาดนี้ฉันก็จะไม่เอาเปรียบนะ เราสองคนเนี่ยมีวาสนาต่อกันนะ ฉันอาจจะแก่กว่านายไปหน่อย แต่จะให้นายเรียกว่าเฮียคงไม่เกินไปใช่ไหม ไม่เลยเฮียเลย ความจริงวาสนาของเราสองคนเนี่ยมีมากกว่าที่เฮียคิดนะ ไอ้น้อง ที่นายบอกมีวาสนา อ่านข้อความสิ ตามหาเจ้าของเบอร์นี้ จับไว้ให้ได้ เขาจะบอกความจริงทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุเมื่อสิบปีก่อนของเฮีย ฮะ